สวัสดี
สวัสดีจ้า กลับมา ดังขึ้นอีก หลังจากที่ on tape เราส์หมีไปใน อี พี แรกในวันฮาโลวีน
อืม
คือ feedback ตอบกลับมาแบบล้นหลาม ขึ้นเทรนแฮชแท็ก
ขึ้นแฮชแท็ก Twitter อันดับหนึ่งประเทศไทย
ไม่แฮชแท็กใน
อะไร
Facebook ว่าแบน ขึ้นแบนเลยละ
อุ๊ยแรง
แบนเลาจ์ผี หลังจาก อี พี ที่แล้วที่หลายๆคนอาจจะขนตูดลุกเลย
ขนาดนั้น
ขนตูดลุก
อ่า
บางคนกลัวจะตกเก้าอี้เข้าโรงพยาบาลไปเลย อี พี นี้เรากลับมาตามความหลอนของคุณผู้ชม อี พี นี้เราได้ผู้อาวุโส จากครอบครัวละครนิเทศ ประพันธ์บทมากกว่า แปดพัน เรื่อง
ประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปีเลยนะคะ
และบทที่ได้ขึ้นในละครเวทีเป็นพันล้าน ขอเชิญพี่กะนาย พาเมียมาเลยพาเมียมาเลยอ่ะ อ่าคอนเซปต์รายการเราคุณเป็นโนนได้ลืมอีกแล้วว่าเมาผี
อืม
ซึ่งวันเนี้ยพี่กาเนยมีผีตัวไหนจะมาเมา
ไม่มี
เอ้า
อ่ะ แล้วมาเมาคุณคุณมาทำอะไร
เรามาทำไม
อ๋อผีตัวไหนมามาเอาผีผีบ้านผีเรือนที่บ้านก็ได้
อุ้ย ซึ่ง
โอเค
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นน่ะเป็นเรื่องจริง ไม่ผ่านตัวแสดง คนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริง ไม่ใช่คนแสดง อ่า
ไม่ใช่คนแสดง
ไม่ใช่ ไม่ใช่คนแสดง
แปลกๆนะ
ไม่ใช่นักแสดงคนจริง
คนอ๋อ อุ๊ยลืมนิดนึงอองอองเออเออพอยาคุมอีกแล้ว อ่าเรื่องราวของพี่กันเนอร์จะมาเล่าในวันนี้เป็นเรื่องที่ไปออกค่ายชีวะตอนมสามใช่ไหมคะ
อืม วิทยาศาสตร์
อ๋อ วิทยาศาสตร์
มสาม
ถามยังไม่มีชีวะลูก
เรียนชีวะ
มอต้นห้องวิทย์ไง
ไม่มีไม่เลือก
ไม่มี
กูดูโง่ไปเลยมาโชว์โง่กลางรายการเลยละอ่าก็ออกค่ายวิทยาศาสตร์ตอนมสามแล้วทำให้เจอกับเรื่องราวที่แสนน่ากลัวกับชั้นที่พักในหอหญิง
อืม
ขอเชิญเล่าได้เลยค่ะ
อ่า เหมือนตอนมสามอ่ะ มีค่ายวิทยาศาสตร์แล้วก็จะไปแบบว่าไปเข้าค่ายที่จันทบุรีแต่ว่าตอนไปเข้าค่ายอ่ะก็รู้แบบคุยกับอาจารย์แบบว่าทริปมันน่าเบื่อคือต้องไปแบบไปศูนย์อะไรสักอย่างหนึ่งอะที่แบบต้องไปเรียนรู้อ่ะก็เลยแบบดิวกับอาจารย์ว่า เออโรงแรมที่ขอพักอ่ะขอเป็นโรงแรมแบบติดทะเลได้ไหมมีสระว่ายน้ำอะไรอย่างงี้อาจารย์ก็แบบว่าโอเคได้ดิวให้ได้โรงแรมโรงแรมหนึ่งมาจากที่จันทบุรีก็คือแบบทางเข้าอ่ะ จำไม่ค่อยได้แล้วแต่ค่อนข้างแบบว่าเล็กอะคือต้องแบบว่า
ซ่อง
รถ ซ่อง
เป็นซ่องเป็นศอก
เราดูโตอะไรจากตรงนั้นนะคะ ก็คือแบบว่าเหมือนรถแบบต้องเข้าไปใช่ไหมแล้วก็มันเป็นทางยาวแล้วก็ฝั่งฝั่งเนี้ยจะเป็นสระว่ายน้ำแล้วก็แบบเป็นห้องอาหารแล้วก็ฝั่งเนี้ยจะเป็นแบบว่าตัวตึกเอ่อของโรงแรมแต่ว่าตัวตึกของโรงแรมอ่ะมันจะเป็นแค่แบบ building เอ่ออาคารอาคารแค่
Building
บูลลี่ค่ะ
แฉค่ะแฮชแท็กแบนเป็น
อะไร อะไร
บูลลี่
โนจากรายการ
เป็นคล้ายๆอาคารเรียนแบบอาคารเดียวอ่ะมีแค่แบบไม่กี่ชั้นอ่ะแต่ว่ามันติดทะเลแบบติดชายหาดเลยอ่ะตรงทางเดินอ่ะนึกสภาพนะปกติถ้าเป็นทางเดินอ่ะมันจะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรในอาคารหมดเลยใช่ป่ะมีห้องแบบซ้ายขวาแต่อันนี้เป็น feel แบบทางเดินแล้วก็เป็น open แล้วข้างหลังเป็นป่าหมดเลยคือมองเห็นป่าแล้วก็เป็นแบบห้องและชั้นอ่ะอยู่ชั้นอะไรสักชั้นเนี่ยแหละแต่ว่าอยู่ห้องเกือบเกือบสุดห้องริมสุดอะของเพื่อนแล้วก็เป็นห้องของชั้นถัดมามีกิจกรรมเล่นแบบพวกเล่นวอลเลย์นู่นนี่นั่นอะไรเสร็จแล้วแต่ว่าตอนกลางคืนอะด้วยความแบบว่าได้มานอนแบบด้วยกันแบบครบแก๊งเพราะว่ามันมากับโรงเรียนใช่ไหมก็เลยแบบว่าเออเรามานอนด้วยกันดีกว่าแต่คือความเชื่อคือฉันอะไปชวนห้องเพื่อนห้องริมสุดอะก็คือมันมีผู้หญิงห้องฉันมันมีแค่สองห้องก็คือไปชวนแล้วเพื่อนอะก็แบบว่าคือด้วยความแบบตื่นเต้นอะเด็กมันไม่ค่อยได้แบบว่าออกมาจากบ้านใช่ไหมพ่อแม่ห่วงมันก็แบบมึงมึงกูต้องเอาอะไรออกไปบ้างวะแบบว่าเธอเชื่อไหมโคมไฟอะที่เขาไว้ติดกับเอ่อเขาเรียกอะไรแบบไม่สามารถดึงออกได้อะ
อ๋อ
มันกระชากออกมาเข้าไปห้องกูแล้วก็เหยือกน้ำกาน้ำคือมันยกไปหมดเลยแล้วเตียงเติงคือแบบเละอะแล้วก็แบบนั่งแบบเสริมสวยอะแล้วฉันก็สระผมในห้องน้ำมีประมาณห้าคนแบบว่าสระหัวฉันคนนึงมาร์กหน้านู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้สักพักคุณครูเขามาเคาะห้องมาเช็คกลายเป็นว่าพวกฉันอะต้องแออัดกันอยู่ในใน
อืม
ห้องนอนนั้นอ๋อ
ห้องน้ำ ส่งหน้ามาไปแบบเออว่าไง teacher เชอรี่อุ๊ยบอกชื่ออ้าวตายห่าแล้ว
เดี๋ยวเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์เอา
เชอรี่ ไม่เชอรี่
เออ
stage name เชอรี่คือ stage name
เออนั่นแหละ เออเป็นแบบว่าเออแบบว่า teacher เชอรี่เขาเข้ามาตรวจว่าเออเนี่ยอย่านอนห้องห้องแบบรวมนะแบบนอนได้แค่สี่คนต่อห้องนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ทุกคนก็แบบเออโอเคโอเคโอเคอะไรอย่างงี้แบบ teacher ออกไปใช่ไหมเราก็แบบออกมาแล้วก็แบบนั่งกินแบบมามงมาม่าอะไรเงี้ยตอนที่อยู่ระเบียงแล้วตอนที่อยู่ระเบียงก็คุยกันแล้วก็แบบมีน้องห้องข้างๆแบบเป็นรุ่นน้องอะไรเงี้ยเขาก็เป็น feel ประมาณว่าแบบแกล้งอ่ะแบบเสียงดังอ่ะเราก็เลยแบบว่าเออเดี๋ยวถ้าเกิดห้องพี่จะนอนแล้วอ่ะพี่จะบอกนะแล้วแบบอย่าอย่าเล่นเสียงดังอะไรอย่างงี้น้องก็แบบ feel โอเคพวกฉันก็แบบนั่งกินมาม่ากันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้แต่ว่าตรงระเบียงแล้วก็จะมีประตูระเบียงปิดใช่ไหมและในห้องอ่ะเปิดทีวีเสียงดังมากแล้วสักพักอ่ะมีเพื่อนคนนึงบอกว่าใครเคาะประตูอ่ะแต่คือฉันอ่ะก็ได้ยินเสียงเคาะประตูแล้วก็เลยส่งเพื่อนอีกคนนึงอ่ะไปไปเปิดประตูดูแล้วก็เลยเออเปิดไปดูใช่ปะแล้วเพื่อนอีกคนนึงก็บอกว่าไอ้เหี้ยแบบเสียงทีวีอ่ะดังมากเลยปิดด้วยนะปิดปิด
นี่คือห้องห้องน้องใช่ไหมเสียงทีวี
ห้องห้องพี่เอง
ห้องอ๋อ
อ๋อ
ห้องน้องอ่ะก็คือเขาเขาเล่นกันเขาไม่ได้เปิดทีวี
อ่า
แล้วพอเปิดไปอ่ะเพื่อนที่ไปดูตรงประตูแบบเขาก็ถามว่าแบบมีใครปะคนเคาะปะเพื่อนก็เดินมาแล้วบอกว่ามึงไม่มีไม่มีคน แต่คือถ้าเกิดแบบมันมีคนเคาะอ่ะมันไม่มันไม่สามารถที่จะแบบคนหายไปได้ยกเว้นที่แบบกระโดดลงป่าเข้าไปอ่ะเธอ
โอ
เพราะว่าทางมันยาวแบบเป็นแบบสิบยี่สิบห้องเลยอ่ะเออมันเป็นแค่แบบทางยาวแบบนี้เลยแล้วฉันแบบอยู่แบบริมสุดอะไรเงี้ย
โอ้้
อันเนี้ยมีคลิปด้วยเดี๋ยวให้ตัดต่อขึ้นคลิปวิดีโอตรงนี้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 นี้นี้นะคะ
ขึ้นหมดเลยค่ะ
อันนี้
คนเคาะ โอ้ประตูสั่นแล้ว
วีด้านะคะเขาบอกว่าเขาจะลดความอ้วนค่ะแต่เขาก็กินทุกอย่างที่มีนะคะ
ตอนนี้เขาแดกไปแล้วโอ้ยทีวีเปิดดังสัตว์
อร่อยมาก
วีด้า ปิดทีวีด้วย มีคนมาปะ ไม่มี ปิดทีวีด้วย
โอ้โห
เห็นไหม อันเนี้ยคือตอนนั้นอะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าผีหลอกคิดว่าแบบเป็นคุณครูอะมาเคาะเตือน แล้วก็เลยแบบว่าพอเปิดไปไม่มีใครก็เลยแบบเออไม่ไม่ได้อะไรเสร็จทีเนี้ยพอกินเสร็จปุ๊บ จะนอน ได้ยินเสียงน้องห้องข้างๆอะกรี๊ดตะโกนคุยกันแล้วแบบทุบผนังนู่นนี่นั่นแบบ feel เด็กเล่นอะก็เลยแบบว่า <laughs> เปิดระเบียงแล้วก็แบบน้องเบาๆพี่จะนอนแล้วน้องเปิดประตูออกมาแบบอะไรคะพี่ เบาๆหน่อยพี่จะนอนแล้วน้องแบบเขาแบบ feel กลัวเขาก็แบบ อ๋อค่ะแล้วเขาอะทำหน้างงๆแล้วสักพักพวกฉันจะนอน ประมาณแบบสามสิบนาที teacher เชอรี่คนดีคนเดิมเคาะประตูก็ก็เพื่อนไปเปิดแล้วเพื่อนก็เออ teacher เชอรี่ก็บอกว่า น้องห้องข้างๆอะฝากมาบอกว่า ให้พวกให้พวกฉันอะ
ซึ่งก็
หยุดคุยกันเสียงดัง คนจะนอนมันนอนไม่ได้ feel แบบเอาคืนท้าทายระบบน้องแม่งแกล้งปะวะเหมือนเราอะไปดุน้องน้องมันเลยแบบไปแกล้งแบบบอก
อืม
เล่นกับ
อาจารย์แบบว่าเราอะเสียงดัง แต่จริงๆอะพวกฉันอะนอนแล้วไง ฉันก็เลยบอกอาจารย์ไปว่าโอเคฝั่งเราอะนอนแล้วนะไม่ได้เสียงดังแต่ ฝาก teacher เชอรี่อะ ขึ้นไปหาชั้นบนชายแท้ให้หน่อย ว่าหยุดวิ่งเล่นแบบเสียงดังคือผู้ชายอะแล้วคือชั้นบนอะมันเป็นชั้นเพื่อนฉันที่อยู่แล้วมันดื้อ
อืม
teacher เชอรี่ก็แบบโอเคแล้วเขาก็หายไปตลอดคืนตื่นมาก็ไม่มีอะไรมา recap กันว่าแบบเออเมื่อคืนเออแบบก็ไปคุยกับเพื่อนผู้ชายว่าแบบห้องแบบชั้นแกเป็นยังไงบ้างเพราะว่าฉันอะตื่นเช้าเพราะว่ามันแปลกที่และฉันอะเปิดประตูไปปุ๊บห้องข้างๆอะเพื่อนฉันอะไอ้พวกที่รื้อของอะมันกลับไปนอนห้องมันแล้วฉันอะเปิดประตูปุ๊บเพื่อนห้องริมก็เปิดประตูมาปึ้งแล้วฉันก็ถามว่าอ้าวตื่นแล้วเหรอกำลังจะไปปลุกเลยมันก็บอกว่าตื่นแล้วฉันเลยถามว่าตื่นเมื่อไหร่เปิดเปิดประตูมาเจอกันพอดีเลยมันบอกว่า
เกิดอะไรขึ้น
ก็พอฉันเคาะอะ มันก็เปิดประตูเลย แต่ประเด็นคือฉันเปิดประตูปุ๊บมันเปิดประตูประตูแล้วมันคิดว่าฉันอะเคาะประตูปลุกมัน
คือคือเราไม่ได้เคาะใช่ไหม
ไม่ได้เคาะคือเปิดประตูพร้อมกันเลยแต่เพื่อนคิดว่าฉันอะเปิด
ต่างคนต่างไม่ได้คอ
อ่า
เปิดเคาะปุ๊บแล้วก็กลับมาอยู่ห้องตัวเองอะไรเงี้ยเพราะมันใกล้กันมากฉันก็แบบเอ้างงแหละฉันบอกว่าฉันไม่ได้เคาะนะแต่เพื่อนแบบเพิ่งกึ่งหลับกึ่งตื่นแล้วก็เลยเออแบบเออกูไปอาบน้ำแล้วอะไรเงี้ยแล้วแบบตอนขากลับอะก็มาคุยกับเพื่อนว่าแบบ
สลึมสลึมสลือ
เป็นยังไงบ้างคือฉันอะโดนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะแล้วแบบมีคนเคาะประตูด้วยอะไรเงี้ยแบบเด็กมันเล่นวุ่นวายผู้ชายก็เลยบอกว่าฝั่งผู้ชายอะก็นอนห้องเดียวกันเหมือนกันแต่ประเด็นอะตอนแรกอะกลัวมากเพราะว่าในห้องอะมีเพื่อนคนหนึ่งดำมากไม่ได้เป็นลูกครึ่งนะแต่เขาเป็นคนแบบผิวผิวดำอะเออ
อืม ผิวเข้มอืม
แล้วเขาอะใส่แค่กางเกงบอลตัวเดียวสีแดง
อืม
แล้วก็เดินเข้ามาข้ามระเบียงจากห้องตัวเองมาห้องเพื่อนแล้วม่านอะมันเป็นแบบไม่ใช่ม่านมืดอะเธอมันเป็นบ้านแบบสวายสวายแล้วแบบเห็นคนข้างนอกอะแล้วแบบมันไปเกาะแล้วมันก็ยิ้มแล้วเพื่อนอะตกใจมึงนึกว่าผีแต่แบบเออทุกอย่างมันก็ไม่มีอะไรใช่ป่ะมันก็แบบเออเกณฑ์คนมานอนในห้องนั้นแล้วก็นอนแต่จังหวะนอนอะทุกคนอะที่เขาเล่านะทุกคนในห้องผู้ชายอะเห็นว่าผ้าม่านอะค่อยๆแบบเลื่อนเลื่อนเองอะมึงแล้วก็มีเสียงแบบเสียงเล่นกึ้งกึ้งกังกังอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนทุกคนก็แบบตกใจว่าแบบเชี่ยเกิดอะไรขึ้นวะอะไรเงี้ยจนมีเพื่อนคนหนึ่งอะพูดขึ้นมาว่าอย่าเล่นจะนอนและทุกอย่างก็แบบหายไปเลยก็เลยมารู้ว่าเออเพื่อนคนนั้นอะเอากุมารไปด้วย
อืม อ๋อ เข้าใจเข้าใจ อ๋อ
เฮ้ย
แล้วคือฉันอะไม่เคยเชื่อเลยดีว่าเพื่อนคนนั้นอะมีกุมารแบบเป็นของจริงอะคือฉันรู้ว่าเขาแบบว่ามาทางไสยเวทอะเธอแบบว่าโกโกโจโกโก
อืม
โจสัจรุ
โจอะ
กาลนาเซส
เออ เลยฉันนึกว่าเขาแค่เบียวเพราะว่าบางครั้งอะฉันเห็นแบบว่าที่โรงอาหารเขาซื้อข้าวสองจานเขากินข้าวจานเดียวแล้วจานอีกจานหนึ่งอะเขาวางตั้งไว้เฉยๆเขากินเสร็จเขาก็เอาไปทิ้งห้องอ๋อใช่ห้องข้างบนอะที่ฉันฝากเชอรี่ไปแล้วเชอรี่ก็หายไปเลยทั้งคืนบอกว่าจะไปบอกให้อะห้องข้างบนฉันอะไม่มีคนอยู่ก็คือห้องเพื่อนฉันอะก็คือเป็นห้องขัดถัดจากอีกห้องนึงแต่เป็นชั้นบนก็คือห้องมันจะตรงกับของน้องแต่ห้องฉัน
อ๋อห้องนั้น
อืม
อ๋อ
เอาเว้นไว้ไม่มีคนอยู่เออก็ feel ประมาณนี้ก็เลยเพิ่งรู้ว่าอ๋อโดนผีหลอกมันเป็นแบบนี้นี่เอง
เรื่องเนี้ยดาด้าให้สิบเต็มสิบดาด้ากลัวจริงคือด้วยความมันเป็นตึกอะไรแบบนั้นอะแล้วเรื่องแบบนี้มันเกิดอะมันน่ากลัวนะมันกึ่งกึ่งตึกร้างใช่ไหมคะพี่การเหนื่อย
อืม
อ่ะแล้วคุณเป็นโนล่ะคะ
อันเนี้ยให้ให้เก้าเออน่ากลัวจริง
หนึ่งหายไปไหนคะ
ก็ก็ฉันอยากหักทำไม
ไม่ หนึ่งเผื่อมีเรื่องที่ดีกว่า <laughs> เป็นสำรองดาด้าสงสัย
ว่า
เพื่อนผู้ชายเขามันไม่กินกันเหรอคะ
ฮะ
เขาแบบอ้าวอยู่นี่ไม่กลัวผีกันเหรอ
เขาใจแท้
ไม่หนุกเลย
เขาใจแท้เลย
เราเราได้คุยกับน้องห้องข้างๆไหมห้องข้างล่างว่าน้องเขาเจออะไรหรือเปล่า
ห้อง ข้างล่างอ่ะ
อืม
เป็นรุ่นพี่
อ๋อ
แบบมปลายแล้ว
อ๋อ
เขาก็ ดอดไปเดินทะเลกัน ไม่มีแล้วพวกกูโดนผีหลอกกันฉ่ำคำหอมเลย พี่เล่นเดินโอ้โหแบบปาร์ตี้ชิล
เดินอยู่กันเลย แล้วน้องที่พี่การเนยพูดถึงได้คุยกันไหมว่าเจออะไรในคืนนั้น
ไม่คุยแต่รู้มาจากผู้ชายว่าโทรหาโทรหาห้องเพื่อนฉันเพราะว่ามันอ่ะชอบเพื่อนผู้ชายห้องฉันโทรไปพี่คะจุดจุดจุดอย่างงู้นอย่างเงี้ยนี่เพื่อนกูก็รับแล้วก็แบบไปนอน feel นี้ feel นี้เลยเอาอะไรมากรีดอ่ะ
ใจร้ายใจดำเวอร์
อืมเจอเลย
โทรตลอดคืนไม่ให้นอนอ่ะแบบพี่คะอะไรเงี้ย
โอ้โห
feel แบบไม่ให้ได้ไม่รู้ให้
นอก นอกเรื่องนะ
ไม่ให้รู้ว่ามาจากห้องไหนอ่ะแต่คือเขาจำเสียงได้ไง
อ๋อ อืม แล้วเรื่องที่สองล่ะคะ เรื่องที่สองที่เราเห็นกันคร่าวๆว่าเป็นเรื่องแต่งหน้ากีฬาสีเอยเป็นเรื่องวันกีฬาสีที่พี่ไปแต่งหน้าให้
อ๋อ ฉันไม่ได้แต่งให้ มันเป็นมันกีฬาสีใช่แต่ว่าฉันไม่ได้แต่งแต่งหน้าให้ก็เป็นเพื่อนที่ถามในคลิปไปแหละว่าใครเคาะอ่ะเออเพื่อนคนนั้นคือเชียร์กลับมาจากต่างประเทศแล้วก็แบบมาหาเพื่อนนู่นนี่นั่นก็เลยแบบเชียร์แต่งหน้าเก่งก็เลยช่วยให้เชียร์มาแต่งหน้าให้หน่อยก็คุยกันแล้วสักพักก็เออดีลกันว่าเดี๋ยวไปนอนบ้านฉันแต่ว่าพอมาถึงบ้านอ่ะก็คือแยกไปนอนบ้านแขกเพราะว่าถ้าถ้านอนบ้านใหญ่อ่ะเดี๋ยวแบบมันจะรบกวนพ่อแม่อะไรเงี้ยพ่อแม่ฉันเป็นคนแบบ
อ๋อ
introvert teddy อ่ะเข้าใจปะ เธอแค่หายใจเขาก็แบบหายใจเบาๆหน่อย feel เธอฉันเคยนะเดินในบ้านเสียงดังอ่ะแม่เดินทำไมเสียงดังตึงตังขนาดนั้นกูแบบ
กินข้าวต้องเปิดเพลงคลาสสิกไหมคะ
เธอบ้านฉันกินข้าวพร้อมกันแบบว่าจานชามต้องเรียงแบบว่าช้อนซ้ายขวามีช้อนเล็กเห็นแบบนี้ลูกคุณหนูนะ
ขอโทษค่ะที่หนูเป็นไทยบ้าน กินข้าวมือจกขนมอ่ะต่อต่อต่อ
อ่ะกลับมา
เออแล้วก็แล้วฉันก็ไปนอนบ้านแขกแล้วฉันอะ
นอนบ้านเล็กนอนบ้านเล็ก
spoil เพื่อนไปแล้วว่าเธอบ้านฉันอะแบบว่าเจ้าที่แบบเจ้าที่แรงต้องแย่งซีนเวอร์
เจ้าที่แรง
เออแบบ so scary เลยบ้านฉันอะแล้วเพื่อนก็แบบอ๋อเหรอเหรอเอออะไรอย่างงี้แบบมันชอบฟังเรื่องผีไงแต่แบบว่ามันมันก็คิดว่ามันอะจะไม่เจอหรอก คือพี่ฉันอะกลับดึกฉันก็เลยแบบว่าอ่ะมันมีขยะทิ้งอยู่ไม่มีใครทิ้งก็ต้องสกูสินะ
อืม
ก็เลยบอกเพื่อนว่าเออแกเดี๋ยวฉันอะเอาขยะไปทิ้งหน้าบ้านก่อนนะแล้วพวกแกอยู่ในห้องกันไปอะไรเงี้ยฉันอะก็บอกเพื่อนแล้วนะว่า จังหวะเนี้ยไปไหว้ศาลพร้อมกันไหม เพื่อนก็บอกว่าเออไม่ไปฉันไปไปแกไปเหอะไม่ไม่น่าเป็นไรหรอกฉันก็อ่าโอเคฉันเลยเอาขยะไปทิ้งแต่จังหวะที่ฉันเดินผ่านลงรถอะ รถของพ่ออะมันจะมีรถพ่อรถพี่รถแม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมรถพ่ออะมันจะแบบฉันอะ เหลือบไปเห็นหางตาว่ามีคน แต่ฉันก็เลยหันหยุดเดินแล้วหันไปมองแล้วมันมีคนอะเกาะเซียวีพ่อฉันอะแล้วก็ฟึบแล้วก็พอเห็นฉันหันแล้วก็แบบฟึบหนีอย่างเงี้ยแก ฉันว่าน่าจะเป็นแบบ feel แบบเงาผู้ชายเพราะว่าไม่ไม่ก็ผู้หญิงผมสั้นอะฉันก็แบบอ้าวกูโดนแล้วแต่ฉันอะไม่คิดอะไรฉันนึกว่าแบบอาจจะเป็น เจ้าที่ที่บ้านแบบมาดูอะไรอย่างงี้ฉันเออเอาขยะไปทิ้งใช่ป่ะแล้วฉันก็เดินกลับมากลับห้อง และบรรยากาศในบ้านในบ้านแขกอะก็เป็น feel ประมาณแบบไม่มีใครพูดอะไรกันเลยฉันก็แบบเอ๊ะแปลกๆนะมันไม่คุยกันหรออะไรอย่างงี้แล้วสักพักเพื่อนก็เล่าให้ฟังว่าแบบตอนที่ฉันไปทิ้งขยะ อยู่ๆห้องน้ำอะก็แบบน้ำลั่นอะ แบบเหมือนแบบ สายฉีดมีเสียงน้ำน้ำเปิดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วแบบเพื่อนอะเดินไปดูห้องน้ำแห้งไม่มีอะไร ก็
แต่แต่มีเสียงน้ำ
ใช่
เออ
ก็ถือว่าดีเพราะว่าประหยัดน้ำช่วยกันหน่อย มันโลกร้อนไงช่วงเนี้ยถ้า
เออ
ก็คือต้องต้องช่วยกันนิดนึงก็ดีที่หลอกแบบนั้นเพราะว่าถ้าเกิดเปิดน้ำจริงเริ่มเริ่มไม่สนุก
หรือว่าจริงๆแล้วอาจจะเป็นผีฉี่ แล้วก็มีเสียงน้ำออกมาคือน้ำฉี่
เราออกแนวอุบาทนะ เราออกแนวแบบโสโครกอะ
พี่ก็ว่าแรงเกินอ่ะนี่พิธีกรนะคะให้เกียรตินิดนึง
ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
แล้วก็แบบเออประมาณนั้นฉันก็แบบว่าเออเนี่ยบอกแล้วว่าให้ไหว้แต่ว่าจังหวะตอนที่ฉันเดินกลับบ้านอะเดินเดินกลับเข้าบ้านแขกอะ ผ่านลงรถอีกทีอะ ฉันอะ
อืม
ยกมือไหว้ศาลแล้วบอกว่าเออเพื่อนมามานอนนะนู่นนี่นั่นเอออะไรเงี้ยแบบไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่คนไม่ดีอะไรเงี้ยถึงจะเป็นคนไม่ดีจริงๆก็ตาม
อืม
<laughs> แล้วก็เออก็นอนวันนั้นอะก็ไม่มีอะไรก็คือก็คือเออเรื่องเรื่องวันนั้นอะผ่านไปใช่ไหมแล้วประมาณแบบสามสี่วันฉันอะฝัน ฝันว่าฉันอะนอนอยู่เธอนึกสภาพนะเป็นมุม พี โอ วี แบบเล่นเกมอะเป็นตัวฉันแล้วแบบ
อ๋อ
ฉันอะเห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งผมฟูๆเหมือนคนบ้าเลย เป็นเป็นผู้หญิงอะ
อุ้ยแกะชอบ
แกเป็นผู้หญิงผมฟูแบบคนบ้าแต่ใส่ชุดไทยนะ แต่เป็นชุดไทยสีดำแบบทะมึนเลยอะไม่มีชฎานะเป็นแบบหัวฟูนู่นนี่นั่นแล้วก็แบบ ในในฝันอะเขาอะยืนจ้องฉัน แล้วฉันก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วเขาก็แบบ กรี๊ดอะเป็น feel ไม่ได้เชิงกรี๊ดเว้ยตอนแรกเขาแค่แบบอ่าอย่างเงี้ยแล้วพอแบบฉันเริ่มแบบงงๆฉันเริ่มขืนนะเขาจะแบบ กรี๊ดแรงขึ้นแบบอ่า อย่างเงี้ยแบบคนสติแตกอะแล้วแบบฉันก็เริ่มสวดมนต์ด้วยความที่แบบว่าเคยไปแบบบวชชีพราหมณ์ก็แบบเริ่มเลยนะโมตัสสะแล้วเขาก็แบบกรี๊ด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 แล้วสักพักอะเขาพุ่งใส่ฉัน
โอ้
พุ่งในที่นี้อ่ะเป็นพุ่งแบบว่าพุ่งเข้ามาแล้วก็หายไปเหมือนทะลุตัวฉันแล้วก็อยู่ที่เดิมแล้วก็พุ่งพุ่งพุ่งแล้วฉันก็แบบเอาไงดีเอาไงดีแต่พี่แจ็ค The Ghost เคยบอกไว้ว่าถ้าเราอยากหลุดเราต้องพูดถึงคุณพ่อคุณแม่ถึงนึกถึงพ่อแม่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 แล้วมันก็กรีดกรีดดังขึ้นแล้วสักพักก็หลุดออกมาแล้วฉันก็แบบ ผีจากไหนเออฉันงงมากว่าผีจากไหนเพราะว่าเจ้าที่บ้านฉันอะไม่มาทรงนี้ อันเนี้ยไม่ใช่แหละมาแบบผีกระเซาะกระเซิงแล้วฉันก็งงมากว่าแบบปล่อยให้เข้าบ้านมาได้ยังไงอะไรเงี้ย
อืม
พอฉันหลุดขึ้นมาได้อะฉันก็แบบงงแล้วฉันก็พูดพูดออกเสียงในห้องเลยว่าแบบ ถ้าอยากหลอกอะ ไปหลอกคนอื่นไม่ต้องมาหลอกที่นี่เพราะว่ากูจะนอน
โอ้
เพราะว่าคือฉันบ้านฉันอะฉันโดนผีอำบ่อยมากฉันเคยโดนแบบว่าเสียงเคาะใต้เตียงอะเคาะบ่อยมากจนฉันไม่ได้นอนฉันก็ด่าเลยว่าอยากเคาะไปเคาะห้องอื่นกูจะนอนถ้าเกิดแบบ ไม่หยุดเคาะอะ
อืม
กูจะด่าแล้วกูจะแช่งไม่ให้ผุดไม่ได้เกิดก็หายไปเลยเออแล้วทีเนี้ยอ่ะเรื่องเนี้ยฉันก็ไม่ได้อะไรใช่ไหมสักพักวันนั้นเหมือนเหมือนอะไรดนใจไม่รู้เหมือนแบบนั่งเมาท์มอยกันนี่แหละนินทาชาวบงชาวบ้านกับแฟนเก่าพี่ชาย เล่าเรื่องเนี้ยให้พี่เขาฟังแล้วพี่เขาก็แบบตกใจอ่ะแบบเฮ้ยแล้วเขาก็แบบหันไปหาพี่ชายฉันแบบเออพระนายแบบน้องเธออ่ะเจอเจอเหมือนฉันเลยพี่ฉันชื่อพระนายแล้วทีนี้เขาก็แบบว่าเออแบบน้องเธอเจอเหมือนฉันเลยที่ที่ที่เขาเล่าให้เธอฟังอะไรเงี้ยแล้วเขาฉันก็แบบว่าเออเจออะไรเขาก็เล่าให้ฟังว่าประมาณว่าคือต้องบอกก่อนว่าบ้านฉันอะรักสัตว์
อืม
แล้วพี่แฟนเก่าพี่ชายอะเขาก็รักสัตว์แบบมากคือเขาอะจะไปซื้ออาหารเหลือจากแม่บ้านที่มหาลัยอะใส่ถุงแล้วเขาอะจะเอาไปแจกหมาจรคือเขาก็จะแบบขับรถไปจอดที่ที่หนึ่งแล้วเขาจะเอา เอ่อ อาหารที่เขาซื้ออะเอาไปให้หมาจรแมวจรแถวนั้นแล้วเขาอะตอนนั้นเขาเหมือนเขาเปลี่ยน location มั้ง เขารถอะไปจอดที่ที่หนึ่ง ดูเก่าๆร้างๆแล้วข้างล่างก็แบบเป็น feel แบบว่ามี ตุ๊กตานู่นนี่นั่นนางรำศาลเก่าแบบปรักหักพังอะทิ้งไว้แต่ว่าหลังจากอันนั้นอะเขาอะกลับบ้านมา รถที่เขาไปจอดอะล็อกไม่ได้ คือเขากดล็อกแต่ว่ารถอะมันล็อกไม่ได้
ก็ไม่ได้อืม
แล้วเวลาเขาแบบว่าไปที่อื่นอะล็อกไม่ได้เลย แต่ว่าถ้าเขาไปอยู่มหาลัยหรือว่าไปอยู่ตรงตรงที่ต้นไม้ต้นนั้นอะล็อกได้ เขาบอกว่าแบบมันล็อกได้บ้างล็อกไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยแล้วเขาอ่ะก็บ่นว่าพี่ชายฉันอะพระนายอะตอนกลางคืนอะเขาไม่ให้ผิวปากใช่ไหมเพราะว่าโบราณเขาถือว่ามันเรียกผี
อืม
พี่ฉันผิวฉ่ำ
ผิวเป็นมโหรี
เธอพี่ฉันผิวแบบแล้วแฟนทักเธออย่าผิวปากพี่กูเปิดกระจก <laughs> เลยสุดๆตัวพ่ออยู่แล้วน้องแคร์เพื่อเขาผิวผิวผิวพี่แล้วคือทำอะไรไม่ได้อะคนมันกวนตีนอะก็แบบ เหมือนพี่เขาอะพี่ผู้หญิงอะเขาฝันพี่แฟนแฟนเก่าอะเขาฝันว่า ฝันแบบเดียวกันกับฉันเลยแต่ว่าไม่ใช่แบบคนกระเซาะกระเซิงแต่เป็นผู้หญิงใส่ชุดไทยแต่จำไม่ได้ว่าชุดไทยสีเขียวหรืออะไรอะแล้วก็แบบมองเขาแบบไม่พอใจอะแล้วก็แบบวิ่งกระแทกใส่เขาอะแต่ว่า ของพี่อะเหมือนมีแบบ เหมือนเข้ามาโดนตัวพี่เขาไม่ได้เพราะว่าเหมือนมีอะไรกั้น
อืม
พี่เขาจะเป็น feel แบบว่า สักแบบสักยันต์ไทยอะสักแบบเข็มยาวๆอะเออฉันก็ไม่รู้ว่าแบบเกี่ยวไหมแต่ฉันคือแบบทะลุผ่านร่างไปเลยเป็นคนแบบ dead inside ใครอยากผ่านก็ผ่านแต่ของพี่เขาก็แบบพุ่งใส่พุ่งใส่พุ่งใส่มันจะทำร้ายแต่แบบทำไม่ได้แล้วแบบ มันไปลิงก์กันเพราะว่า พี่เขาอะฝันแบบเดียวกับฉันทั้งนั้นที่ฉันอะไม่รู้ว่าเราอะเรื่องเดียวกันแล้วก็ที่ฉันบอกว่าฉันเจอคนแบบโผล่ที่รถอะ
อืม ที่รถก็คือ
เออก็อาจจะมาจากรถพี่ฉัน เออซึ่งฉันรู้สึกว่าเริ่มแบบว้าวอะเริ่มคิดไม่ได้คิดไปเองเพราะว่าแบบว่าฝันลิงก์กับพี่พี่คนนั้นเออ
อืม แล้วก็ปฏิปต่อเรื่องราว
ใช่คือถ้าไม่เล่าก็ไม่รู้แต่พออะไรเล่าไม่รู้ก็เลยแบบเอ้าเจอเหมือนกันอะไรอย่างงี้ ประมาณนี้
การที่ มนุษย์มีการเมามอยเป็นการปฏิปต่อเรื่องราวให้เป็นจริงได้
you know
เรื่องนี้นะดาด้าส่วนตัวให้สิบอีกแล้ว
สิบเลย
ไม่รู้สึกว่าพี่การเนยเล่าสองเรื่องอะจะพูดว่าอยากเจอมันก็ดูแปลกๆอะ
อืม
ขอพูดว่าแบบ ขอเป็นผีที่อยากเจออะอ่ะพูดแบบนี้ดีกว่าเป็นผีที่ดูน่ากลัวจริงๆเราอันนี้อยากถามเพิ่มเติม
ว่า
เราสรุปต่อจากเรื่องเราเนี่ย เราได้เจอเขาอีกไหม
ฉันไม่เจอหลังจากนั้นอ่ะฉันไม่เจอแต่ว่าเหมือน ฉันก็ไม่ได้อัปเดตอะไรจากพี่แฟนแฟนเก่าพี่เออ
แฟนเก่า ก็เขาแฟนเก่าพี่ไงเขาจะอัปเดตทำไม
ไม่หมายถึงแบบว่าตอนนั้นก็ยังคบกันอยู่แต่ว่าตอนนี้ก็แบบต่างคนต่างแยกย้าย
อ๋อ อืมแต่ราคาตัวเองเอองั้นก็
เออ ก็จบแล้ว
อ่ะฝากฝากช่องทางก่อนช่องทางติดต่อ
ฝากช่องทางการติดต่อ
ต้องอ่ะ
อ่ะไอจี
ไอจงไอจีอ่ะ
อืม
K J N U I M A I K O N G
เดี๋ยวตัดต่อใส่เดี๋ยวขอโทษเดี๋ยวตัดต่อใส่ แล้วสุดท้ายนี้อยากให้ทุกคนพนมมือขึ้นมาพร้อมกัน พร้อมกันนะคะสามสองหนึ่ง ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราในเทปนี้ด้วยนะคะยาดมตาเก๊กฮวยใช้อมใช้ดูดในหลอดเดียวกันค่ะแล้วเจอกันใหม่เทปหน้านะคะ
เทคเมื่อกี้ไม่ใช่เก๊กหวย เทคเมื่อกี้ไม่ใช่เก๊กหวย